ไอ้ลาจิรักน้องไปใส่ลูก ฮะอาจสิเอาน้องไปเล่นไสเล่นอยู่ในบ้านนี่แหละน้องสิหายหมดปล่อยปล่อยอย่าไปคาบน้องโดนหลาย เก้อ เก้อครับ ไทเกอร์หมาพูดได้ โอ้ย บ่ต้องลักน้องไปเล่นไกลเลยมื้อนี้น้องสิหาย เล่นอยู่ในบ้าน มื้อไหนก็คาบข้อหอยอันต้นอันต้นเขาป่าพุ่น ถ้าน้องเหมียวหายไม่ต้องสงสัยใครเลย สงสัยไทเกอร์หมาพูดได้ ชอบหิ้วน้องไปเล่นไกลๆหืม หามัดให้น้องพร้อมเว้ยก็เป็นตาฮักแท้ ไอ้หลาฮักน้องเดี๋ยวเรียกคาบน้องแห้งหลายลูกน้องสิเจ็บลูก โอ้ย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 คาบน้องแห้งอย่าคาบน้องแห้งหลายลูกอย่าเฮ็ดน้องแห้งยังสั่นน้องก็สิตายจะต้นน่ะนะ มึงหามัดให้น้องพร้อม โอ้ยโอ้ย ลักน้องไปเล่นทางอื่นเดี๋ยวนี้ ไอ้เฮ็ดน้องแห้ง หยอกน้องค่อยๆ น่ะ นั่น <laughs> ว้าเมือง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 อันเมืองเมืองเมืองไปเอาน้องไปกินข้าวก่อนเอาน้องไปกินข้าวก่อนอย่าเมืองอุ้ย นี่ พ่อแม่จะเอาน้องไปกินข้าว ไป มา <laughs> อันนี้นี่นี่น้องไปกินข้าวกันเลยเลยเลยเออ เมืองคู่เมืองโอ้ย เมือง เอาเอาเมือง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 โอ้ยน้องเจ็บน้องเจ็บเมือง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 เอาเอาน้องไปกินข้าวกันลูกเอาน้องไปกินข้าวกัน เงี้ยว อันหนูขอตัวไปกินข้าวก่อนหนูหิวข้าวแล้ว บ๊ายบาย